น้อง เอฟ ซี แฟนคลับนะครับมื้อนี้ก็ เป็นอีกมื้อหนึ่งที่ทีมงานสาวน้อยเพลินแพงได้ออกทำการแสดงนะครับที่ บ้านเลื่อมนะครับ อำเภอเมือง จังหวัดอุดรราชธานี กลุ่มศิลปินเฮากำลังเคลื่อน กองคาราวาน มาฮอดนะครับสำหรับเวทีทำการแสดงมาฮอดแต่ ประมาณสี่โมงห้าโมงเช้านะครับเวทีทำการแสดงกันลงได้แล้วประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเหลือแต่ช่วงติดฟืนติดไฟกันจังหน่อย พ่อค้าแม่ขายก็มา กันเต็มบริเวณนะครับ สาดเสื้อ ปูไว้ สำหรับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนเพลงแฟนคลับพี่น้องชาวเมืองอุดร มายามใดบ่ผิดหวังครับ แรงเชียร์แรงใจจากพี่น้องชาวเมืองอุดรเฮา คุณนาฟ้าขาง เก็บภาพบรรยากาศนะครับฝากพี่ฝากน้องให้เห็นบรรยากาศ ด้านหน้าเวทีเฮา น้องๆว่าท่านลงจากรถครับหลายผู้หลายคนเหนื่อยล้าเดินทางอากาศร้อนแห้ง อากาศร้อนแห้งครับ อากาศร้อนแห้งครับ ด้านหน้าเวทีเฮากะ สาดเสื้อเต็มแล้วครับ จองไว้ลงโฉนด ลงหลักไว้อย่างดี <laughs> มาเมืองอุดรปีนี้ดูนะครับมาดู มื้อนี้พ่อกับพี่น้องชาวบ้านเหลื่อม อำเภอเมืองอุดร สามสี่มื้อขึ้นหลังมา บ้านเชียงยืน เวทีเฮา ใกล้แล้วมีแรงพอกันหน้าเวทีสำหรับพี่น้องแฟนเพลงแฟนคลับเฮา จองสาดจองเสื้อกัน ที่ไปใส่นอน รถแม่ค้า อาจารย์อาทิตย์ เมื่อยว่าเดินทาง
โอ้ยครับ
ปวดแดดฮ้อนครับ
ครับมันแดดร้อนมันแดดร้อน
แดดฮ้อนแห้ง ไก่ผลกำลังแห่พระเบียดเข้ามาพี่น้องโอ้เสียงผู้เสียงตะไลมาแล้ว มันไปแห่พระเบียดมา ในทางเหนือบ้าน ด้านหลังเวทีกว้างขวางดีครับมื้อนี้ ไปเบิ่งแม่ครัวเพิ่นเฮ็ดหยังกิน แม่ครัวเพิ่นได้หยังกิน ทางนี้กำลังลงขนลงชุดฝ่ายพนักงานเฮากำลังเสียบแต่งเครื่องประดับประดาด้านหลังเวทีเฮากับภาพเก่าๆเดิมๆแหละพี่น้องแต่ว่าแตกต่างที่สถานที่แต่ละมื้อที่แต่ละช่องของ OFFiCial ในทีมงานสาวน้อยเพชรแพงเฮาได้นำเสนอกันก็บ่แตกต่างดอกครับภาพด้านหลังด้านหน้าแต่ว่าสถานที่แตกต่างกันไป
ส้มตำไก่ย่างพระจ้าลาบหมูลาบวัวจ้า
บ่ตรงใดตรงนี้บ่
แม่ครัวเฮ็ดหยังกินนี่นี่หญิงสามมาเป็นผู้ซอยแม่นุ่ย
อย่าว่ามาเป็นผู้ซอยเถอะมามาขอเล็มหัวป่า
ที่มา มาเอาที่
ที่แรกว่าขอตั้งหัวไปเอามาเนี่ยติดไปน้ำบอกบอกบอกแม่บ่ให้เห็นพะนะ
ตั้งแต่ลูกศิษย์ก็ยังมีเนาะ
ที่บ่แม่นมาซอยที่จะมาขอเล็บหัวปลาติ
บอก ลาขึ้นไปนั่นจากบาทบาทให้ลูกทานขึ้นไปแล้วแม่สิแกะเอาศาสตร์แม่นุ่ยมานั่นเนี่ย
วานมาเป็นผู้ซอยกุกบ่แม่นตัวนี้
บอบอ
มาซอยซิมซอยแจ๋ตัวนี้
เอาไปมาเสียแตาหัวไปมาบ่แม่มีแตาหัวได้แม่พนักงานเฮาด้านแม่ว่าออกมาแม่
อืม
โอ้ยยอมแล้วอย่างนี้กันก็
นี่ลวกบะเขือ
อโหสิกรรมให้แล้วนะ
ลวกบะเขือโอ้ฮ้อนแฮงกำลังเดือดกำลังฟดครับอืมมาหนุ่ยปล่อยแก๊สเต็มที่เลยกำลังเดือดลวกมะเขือลวกผักไล่บ่ช่องนั่น
อันสต็อปไว้อยู่ค่ะ
สต็อปไว้อ๋อ
เพราะว่ามือเปลี่ยน
อ๋อเลยเลยเฮ็ดหยังบ่ได้ว่าติ
จ้ะเจ้าของกล่องก็จ้าไปใส่
สองช่องไปไสบุหาเที่ยวแอวสาวทางใดบุ
หาว่าบาปแล้วเด้อ
ไหน
ไปซื้อเอา
ครับ
ไปซื้อยาบำรุงพนาบอกเนี้ย
เออไหนคือบ่หาน้ำมะพร้าวคือเขาว่านั่น
กินแปดต้นก็สิ
ติ
เป็นยังย้อนบ่
เมื่อคืนนี่บ่ได้นอนเลยแม่นบ่
บ่
อันลูกเหี่ยวนี่นะ
เหี่ยวความหมดต้นมันกินฝุ่น
ปั๊มฮอดต้น
ฝุ่นนี่
กินฮอดต้น
เนียน
มันแม่นอยู่ติคือเพิ่นว่าอยู่ติมันเป็นไปได้อยู่ติคือสมมุติว่าสมมุติจักว่ามันโปรโมตขายบักพร้าวกันน้ำหอมกันซื่อๆติ
พอบักกะทิมันขึ้นอยู่นะ
โอ้ติ
กะทิมันขึ้นราคาอยู่นะ
อ๋อเขาปั่นราคากะทิซื่อดอกสิไปหามากินลองเบิ่งอยู่ดอกว่า <laughs> เอาไปก่อนบัดบั้งไฟตะไลมาเรียบร้อยแล้วพี่น้องใกล้ๆเข้ามาแล้วเพิ่นแห่ไฟเวทเขาว่างเขาเวียงแล้วได้ล่ะทางใดล่ะย่างออกไปทางพี่ก่อนมื้อนี้น้ำอาบก็สิสะดวกอยู่ติพี่น้อง
ขนขึ้นมาเครื่องขาเครื่องขาแฉขาอย่างคือขนขึ้น บาดนี้ตอนไปลงรถน่ะตอนที่เขาไปตั้งของคือเอาลงเบิดที่บาดนี้
เป็นหยังเนาะบัดนี้
มันต้องเหลืออยู่หันบาดนี้พ่อพ่อเอาของเจ้าของไปตั้งแล้วบัดขากลับมาถือของไม้ของมันมาขึ้นรถ
เออ
มันก็เลยบ่ได้เอาตัวนั้นเดี๋ยวนี้คือสันนิษฐานไปถามพระเยซูแล้วว่าคือบ่มี
สรุปว่าคือบ่ได้เอาของขึ้นรถเบิดแม่
แม่นเอาของขึ้นรถบ่เบิด เออคืออย่างนี้คือมันบ่มีของ
ไปเล่นอยู่โคราช แสดงว่าลืมของแล้วพี่น้อง
แต่ว่าบ่แม่นของเฮาดอกว่าของของหัวหน้าอย่างเขาเจ้าว่าแต่ว่าเฮาบ่มีตังค์บาด
แต่รู้เราแม่นหยังล่ะอาจารย์ตาย
ขาตั้งสแตนโนดผม
โอ้แม่ <laughs> ทีมงานเฮาก็พักผ่อนตามอัธยาศัย ฮ้อนแดดฮ้อนพี่น้องแดดฮ้อน รถกำลังหาหม่องจอด กำลังเทียบ แต่ละเพิ่นแห่พระเวทมาทางใดไปเบิ่งกันนะ ไปเบิ่งเพิ่นแห่พระเวทเพิ่นท่าต้อนรับขับสู่ พระเวทเขาวังพี่น้อง มาทางหน้าวัดพี่ละ อันนี้ ยี่สิบมีนาคมนี่วัดบ้านเดืออำเภอเมืองอุดร ศิลปินจาก จังหวัดมหาสารคามครับ หมอลำใจเกินร้อย ศิลปินมากมายสังกัดอยู่หันน้องแดนพรทิตาด้วยนะครับน้องสาวของอสุขุมนี่แหละ นี่แหละครับ ครูขวัญฝึกล่ำเฮียนล่ำมานำกันคือแดงพรทิตา นักแสดงหลากหลายบทบาทของศิลปินใจเกินร้อยนะครับหมอลำใจเกินร้อย หัดเรียนลำกันมาแต่เป็นบ่าวเป็นสาวสำหน่อยนำกัน ตอนนี้ก็แยกย้ายกันไปหาอยู่หากินแต่ละวง อันนี้เพิ่น จอดรถ แล้วก็พี่น้องเพิ่นมาเตรียม ต้อนรับเพิ่นสิแห่พระเวทเข้ามานี่ติครับนี่ อ๋อ อืม อืมเพิ่น เพิ่นมาเตรียมไว้อ่าต้อนรับ พระเวทเขาวังนะครับ อากาศร้อนร้อนพี่น้อง อืม ครับตะไล
ฤดูร้อนครับ นั่นเป็นฤดูร้อน
โอ้ขึ้นดีครับขึ้นดีขึ้นสูง ลงมาแล้ว โอ้สุดยอดฝีมือสร้างตะไลกัน พี่น้องหลายบ้านหลาย ตำบล มาร่วมบุญร่วมงาน บุญพระเวท ของพี่น้องชาวบ้านเลื่อมเมืองอุดร ขอบคุณทุกแรงใจ เอฟ ซี แฟนคลับนะครับขอบคุณสำหรับพี่น้องที่กด ไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องคนสร้างงานศิลป์ลำเพลิน OFFiCiAL เป็นสิพากันไปใส่นอนี่ โอ้แห่ตันรับตันรับพระเวท
ครับ พระเวทยังไม่ขึ้นเลย
<laughs> บ่ทันมาฮอดครับ บางผู้บางคนกำลังหอบสาดหอบเสื้อมา เรื่องแฟนเชียร์แฟนคลับหน้าเวทีรับรองว่า แน่นถนัดแน่นอนนะครับ อ่ะบางครั้ง พี่น้องอาจจะสงสัยว่า เพียงอสุขุมคือ ยกกล้องขึ้นสูง เพื่อเป็นการลบ ข้อจำกัด เกี่ยวกับ ช่อง YouTube นะครับที่ ที่กฎมีระเบียบ ห้ามไว้ว่าบ่ให้ ถ่าย เด็กน้อย ซึ่งก็ มันผิดกฎของ YouTube นะครับก็ต้องลบ บ่แม่นว่าอยากยกกล้องหรือว่า บิดกล้องหนีนะ แต่มันเป็นข้อจำกัดนะครับที่ต้องลบและก็หลีกเอา เนาะพี่น้องคือจะเข้าใจ กันได้ก็ขอบคุณก็แล้วกันนะครับขอบคุณเป็นอย่างสูงที่พี่น้องยัง เข้าใจแล้วก็มี แห้งหักแห้งเคียจาก พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับเฮา ขอบคุณทุกแรงใจ ขอให้ทุกท่านอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยกันแล้วกันสำหรับคลิปนี้นะครับ รอติดตามในคลิปต่อๆไปของช่องคนสร้างงานศิลป์ลำเพลิน OFFiCiAL เคยปรามาสไว้ว่าสิ เปลี่ยนชื่อช่องเป็นช่องอสุขุมลำเพลิน OFFiCiAL แต่ก็ยังบ่ทันเฮ็ดนะครับเคยปรารภไว้ เคยบอกไว้ จากทางใดก็ กับฟังเบิ่งอีกทีหนึงเนาะพี่น้องเนาะสวัสดีครับ